ปฏิบัติคำสอนนั้นด้วยเช่นกัน ซึ่งถือว่าน่าจะเป็นแบบพิมพ์ที่น่าเอาเยี่ยงอย่างเป็นอย่างมาก ด้วยความที่เป็นพ่อที่มีความดี มีความคิดก้าวหน้า จึงทำให้ลูกๆทุกคนได้ระลึกถึงคำสอน และพยายามปฏิบัติตาม จะเห็นว่าครอบครัวกล่ำบุตรทุกคน เราไม่มีคนเกเรเลย มีแต่พยายามสร้างชื่อเสียงให้กับวงตระกูลด้วยกันทั้งนั้น ทำงานกันดีๆ ทั้งรัฐบาลและเอกชน เป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั่วไป วันนี้พ่อได้เห็นลูกๆ แล้วดูน่าสดชื่นดี ลูกก็อดที่จะดีใจแทนไม่ได้ ก็คงจะเป็นเพราะว่าพ่อแม่ทำบุญมาดี ที่ได้ลูกๆที่ไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง หันกลับไปมองพ่อในอดีตบ้างสิ ก็ไม่พบพฤติกรรมที่น่าตำหนิเลย ตามคำบอกกล่าวของพี่ป้าน้าอาและเพื่อนบ้าน มีแต่คำชมด้วยซ้ำไป พ่อเป็นคนขยันหมั่นเพียรจริงๆ ได้ร่ำเรียนจนจบการศึกษาระดับนักธรรมชั้นโท ลูกเห็นผลงานของพ่อ ก็อดภาคภูมิใจไม่ได้ คุยอวดเพื่อนฝูงได้ไม่น้อยหน้าเขาเหมือนกัน พูดถึงความรัก ความห่วงใยลูก พ่อเองก็รักและห่วงใยลูกไม่แพ้แม่เหมือนกัน ครั้งที่ลูก เป็นทหาร พ่อแม่เป็นห่วงลูกมาก จนแม่ถึงกับน้ำตาร่วง กลัวลูกลำบาก แม่กินข้าวกินปลาไม่ได้ พ่อก็เป็นคนที่คอยปลอบใจ แม่มาตลอดเวลา ลูกเราคนนี้ มันเอาตัวรอดได้ ไม่ลำบาก ไม่ต้องห่วงมันดอก เป็นคำกล่าวของพ่อ แม่ที่เปิดใจ ให้ลูกฟัง ดูว่าพ่อเอง ก็รับ ภาระ หนัก พอสมควร ต้องคอยปลอบใจทั้งแม่ และลูกด้วย ครั้งที่ลูกไป รับทุน ไปศึกษาดูงาน ในต่างประเทศ ในประเทศญี่ปุ่น เป็นครั้งแรก พ่อแม่ พอรู้วันเดินทาง ก็พากันมานั่งสวดมนต์ ขอพร ให้ลูกเดินทาง ปลอดภัย ลูกเอง ก็เพิ่งจะเคยเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรก เครื่องบิน ไม่เคยนั่งเลยในชีวิต และเดินทาง ครั้งนั้น ก็ไปคนเดียวด้วย และการเดินทางในครั้งนั้น ก็สะดวก และปลอดภัยดี ถึงจุดหมาย ไม่มี อุปสรรคเลย ลูกถึงประเทศญี่ปุ่น รีบเขียนจดหมาย ส่งมาถึงพ่อแม่ ไม่กี่วัน ก็ได้รับคำตอบ จดหมายจากพ่ออย่างเร็วเกินคาด ถ้าคำนวณการเดินทาง ของจดหมาย ดูแล้ว พ่ออ่าน ไม่ข้ามวันก็เขียนตอบส่งเลย มันเป็นกำลังใจ ให้กับลูก เป็นอย่างมาก สำหรับ การเป็นอยู่ในต่างประเทศนั้น ที่ลูกยัง มีพ่อแม่ คิดถึงเป็นห่วงอยู่ และคงได้รับพร จากพ่อแม่ทุกวัน ซึ่งจะ ไปตรงกับคำสอนของพ่อในครั้งแรก พระที่คุ้มครองลูก คือพระพ่อพระแม่ ของลูก ก็คิดเหมือนกันว่า คำนั้นเป็นจริง ความสุข ความภูมิใจ ของพ่อแม่ ที่มีมากที่สุด ดูเหมือนว่า ความสำเร็จของลูกๆ ทุกคนนั่นล่ะ คือความปรารถนาของพ่อแม่ เมื่อครั้งที่ลูกๆได้รับปริญญา พ่อแม่ ก็ไม่เคยพลาด ที่จะไปร่วม ชื่นชม ร่วมฉลอง ความสำเร็จ เมื่อลูกๆมีบ้าน มีรถ พ่อแม่ก็ไม่เคยพลาด เช่นกัน ที่จะ เจิมให้ พร้อมคำอวยพรที่ศักดิ์สิทธิ์ ลูกๆเอง ก็ยังยึด ติด ถือ ยึดติด ยึดมั่น กันมาตลอดเวลา ว่า พระที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดในโลก คือพระพ่อ พระแม่ สุดท้าย ถ้าให้ลูกเลือกได้ ในส่วนที่ลูกต้องการ ถ้าชาติหน้ามีจริง ลูกจะเกิดมาเป็นลูกใครก็แล้วแต่บุญ แต่ ขอให้พ่อแม่ คนนั้น มีความคิด จิตใจดี งาม มีความรัก ความเอื้ออาทร เหมือน กับพ่อแม่ของลูก คนนี้ด้วยเถิด นายสุนทร กล่ำบุตร นายทอง กล่ำบุตร บุตรคนที่สี่ ทำงานบริษัท เกี่ยวกับการผลิต จิวเวลรี่ ผมเป็นลูกคนที่สี่ ของคุณพ่อทวน คุณแม่ส้มเกี้ยง ครอบครัวของเรา เป็นครอบครัวที่ยากจน ครอบครัวหนึ่ง เหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไป แต่คุณพ่อทวน คุณแม่ส้มเกี้ยง เลี้ยงลูก จะแตกต่าง จากชาวบ้านบ้าง เพราะพ่อทวนจะสอน ให้ลูกรัก ความลำบาก โดยเอาความจนของพ่อแม่ มาเป็นตัวอย่าง แล้วให้ลูกๆรู้จักทำงาน ต่างๆ แล้วแต่กำลังแต่ละคน ใครทำงานหนักได้ ก็ให้ทำ ส่วนน้องตัวเล็กๆ ก็ทำงานที่เบากว่า เช่นน้องเล็ก ก็ถูบ้าน ล้างจานไป ตามประสาเด็กๆ แต่จะต้องทำ พูดง่ายๆก็คือ ทุกๆคนไม่มีใคร ที่ไม่ได้ทำงานเลยอะไรเลย ทำให้ลูกๆทุกคนได้เรียนรู้ ความลำบาก ด้วยตัวเอง โดย มีพ่อแม่ พี่ๆน้องๆ คอยบอก และดูแล ซึ่งกันและกัน ทำให้ลูกๆทุกคน มีความอดทน ไม่ท้อแท้ แต่ความลำบาก ทำให้ลูกๆของพ่อ แม่ทุกคน ทุกๆคน มีภูมิคุ้มกัน ในเรื่องของความลำบาก ทำให้ลูกของพ่อแม่ มีความมานะ และอดทน ในการทำงานต่างๆ ทั้งๆงานที่ทำ เพื่อนๆร่วมงาน บอกว่าลำบากมาก แต่ลูกคนนี้ ดูแล้ว ไม่เห็นว่า มันจะลำบาก ตรงไหนเลย เพราะว่าผม ลำบากมามากกว่านี้หลายเท่านัก จึงทำให้ผมมีหน้าที่การงาน ดีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งๆที่ความรู้ของผม ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นัก ผมมา คิด ดูแล้ว อะไรหลายๆอย่าง ที่ผ่านมา ทำให้ผมและครอบครัว ของผมอยู่ดี มีความสุขได้ ก็เพราะพ่อทวนแม่ส้มเกี้ยง ได้ให้ภูมิคุ้มกัน ได้อย่างดี พ่อทวนมีความคิดอันยาวไกล ทำให้ลูกๆทุกคนรู้จัก รักกัน คอยช่วยเหลือกัน ซึ่งกันและกัน ส่วนตัวผมเองนั้นพ่อแม่เปรียบเสมือนพระองค์หนึ่ง ตั้งแต่ผมเข้ากรุงเทพมา ผมเก็บเงินทำล็อกเก็ต พ่อแม่แล้ว เอามาคล้องคอ อยู่ตลอดเวลา บารมีของพ่อแม่ คงจะคุ้มครองผมได้ พระสององค์นี้ จะหาที่ไหน ไม่มีอีกแล้ว เพราะคนเรา จะเกิดได้ เพราะคนเราจะเกิดมาได้ ก็เพราะพ่อแม่เราเท่านั้น ความคิดของคนเรา มีความคิด ที่ไม่เหมือนกัน แต่ตัวผมเอง คิด อย่างนี้ อยู่ตลอดเวลา คิดแล้วสบายใจ เปรียบเสมือนคนเล่นพระ ก็เอาพระมาส่องดูแล แล้ว ก็มีความสุข ผมก็เหมือนกัน ผม ก็เหมือน กับคน เอาล็อกเก็ต มาดูเหมือนกับพระเหมือนกัน ผมเคยอธิษฐาน ไว้ว่า เกิดชาติหน้า เกิดชาติไหนๆก็ขอให้เกิดมาเป็นลูก พ่อทวน แม่ส้มเกี้ยงตลอดไป ความรักของพ่อแม่ นั้นมีมากมายนัก จะหารักอื่นใด ไม่มีเหมือน เวลาพ่อ จะกล่อมให้ลูกนอนเปล พ่อแม่จะกล่อม ลูกเป็นบทกลอน จน บ้านใกล้เรือนเคียง ว่าเพราะดี คุณพ่อจะเขียนบทกลอน ไว้ตามฝาบ้าน แล้ว กล่อมลูกๆทุกๆวัน แต่ตอนนี้ ผม จำได้ เป็นบางตอนเท่านั้น เพราะนานมาแล้ว บทกลอนนี้ ไม่ได้ยินอีกเลย เพราะ ลูกๆของพ่อ โตหมดแล้ว จะขอกล่าว บท ที่จำได้ให้ฟัง แต่ก็คงได้ ไม่ได้ทั้งหมด อันความรัก ของพ่อแม่ มีแก่ลูก ช่างพันผูกดวงจิต ที่คิดหมาย ตั้งแต่เช้าจนค่ำตากตำกาย สิ่งมุ่งหมายให้ลูกสุขทุกคน ถึงลูกจะร้ายเลวทรามด้วยความชั่ว แม้นสิ้นเนื้อประดาตัว ต้องขัดสน ต้องโสมสารคานมาหา พ่อแม่ตน ก็ไม่พ้นอกพ่อแม่แผ่การุณ นี่คือบทกลอนตอนหนึ่งเท่านั้น ที่ยังอยู่ในใจของผม คุณพ่อชอบเขียนบทกลอนไว้ตามฝาบ้าน บทกลอนนี้ จะมีคติแฝงอยู่เสมอ และมีความไพเราะ ใครฟังแล้วจะบอกว่าเพราะดี เสียดายว่า ตอนนี้คุณพ่อ จะไม่ได้เขียนบทกลอน อีก เพราะว่าตาของพ่อตอนนี้ มองอะไร ก็ไม่ค่อยจะเห็นแล้ว จะ คุยกับใคร ก็ใช้ฟังเสียงเอา ผมเห็นแล้ว ใจหาย ไม่อยากคิดถึง ในอนาคตเลย พ่อคงต้องลำบากอีกมาก คนเรา ถ้าขาดตาเสียแล้ว จะทำอะไร ก็ไม่สะดวก แต่ พ่อก็มีกำลังใจ เมื่อเห็นลูกๆมาเยี่ยมเยียน มานั่งคุยกัน พ่อก็จะคุยหยอกล้อ กับพวกลูกๆหลานๆ แต่พอลูกๆกลับกรุงเทพ พ่อก็คงจะเหงา จะมีก็แต่ หลานๆ ที่อยู่ ที่บ้าน และคอยดูแล พ่อเปรียบเสมือนร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกๆ ตอนนี้ ก็มีเหลืออยู่ต้นเดียวแล้ว จะทำอย่างไรดี ที่จะให้ต้นโพ ต้นนี้ ได้อยู่กับลูกหลานให้นานๆ บางครั้ง เงินก็ช่วยอะไร เราไม่ได้จริงๆ เงินซื้อ ไม่ได้ทุกอย่าง สุดท้ายนี้ ขอให้พ่อทวน อยู่กับ ลูกๆหลานๆ ให้นานแสนนาน ขอให้พ่อทวน สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้ดวงตาของพ่อ ได้มองเห็น ดีขึ้นกว่าเดิม จะได้เห็นความก้าวหน้าของลูกๆหลานๆ ตลอดไป นายเทียนกล่ำบุตร บุตรคนที่ห้า รับราชการครู และเจ้าของไร่เทียนสว่าง สำหรับผม พ่อเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ ให้ชีวิต ให้การเลี้ยงดู ให้การศึกษา ให้วิธีการดำรงชีวิต ที่ดีในสังคม แม้ว่าจะลำบาก เพราะความยากจน แต่ผมก็มีความสุขใจ ได้ใช้ชีวิตตามที่พ่อได้ อบรมสั่งสอนไว้ มีความเจริญก้าวหน้า ในการดำรงชีวิต ดีขึ้น เป็นลำดับ ตามกาลและเวลา พ่อเป็นผู้ให้วิสัยทัศน์ ก้าวไกล เลี้ยงลูก8 คน ไม่ได้บังคับ ให้ลูก ทุกคนได้ เลือกทางเดินเอง เพียงแต่ พ่อจะบอกว่าการศึกษา เป็นทรัพย์ ที่ใช้ไม่รู้จักหมด โจรจะจี้ จะปล้น ก็เอาไปไม่ได้ แต่ตรงกันข้าม ยิ่งใช้ ยิ่งได้ เพิ่มมากขึ้น ขอ ให้ใช้ให้ถูกทาง บางครั้ง พ่อก็จะบอกลูกว่า ถ้าใครจะ เรียนหนังสือตาย พ่อจะทำโลงทอง ไม้สักแกะ สลักทาสีทองให้ แต่ถ้าใครไม่เรียน ก็ไปทำไร่ทำนากัน มีครั้งหนึ่ง ผมไม่อยากไปโรงเรียน พ่อก็ให้แต่งตัว ไปทำไร่ แต่ตั้งแต่เช้า พอตอนสายๆ อากาศร้อนมาก ผมจะหยุดพักงาน พ่อก็บอกว่า คนอื่นเขายังไม่พัก ต้องพักพร้อมๆกัน วันนั้น ผมมีความรู้สึกว่า ทรมานมาก และคิดว่า เมื่อไหร่ จะหมดวันเสียที วันต่อมา รุ่งเช้า ผม ทำงานตามหน้าที่ ที่ รับผิดชอบเสร็จ ผมก็แต่งชุดนักเรียนไปโรงเรียน และไม่คิดหยุดเรียนอีกเลย ผม พร้อมตั้งใจเรียนตลอดมา เพราะผมคิดได้ว่า พ่อแม่เหนื่อยมาก ร้อนมาก ที่พยายามเลี้ยงลูก ให้ลูก ได้มีการศึกษา และคิดว่า จะต้องพัฒนาตนเอง ไม่ให้ลำบากเหมือนพ่อแม่ พร้อมทั้งจะช่วยพ่อแม่ ให้พ้นความลำบากนี้ ที่ยกตัวอย่างมานี้ เพื่อให้เห็นว่าพ่อมีวิสัยทัศน์ และมีวิริยะสอน มีวิธีสอนให้ลูก ได้คิด ด้วยตนเอง ซึ่งเป็นคำสอน ที่ต้องจดจำทำให้เราปฏิบัติตนที่ดีอย่าง ยิ่งยืนยั่งยืน เพราะมันเกิด ที่ใจของเรา สำหรับ การเลี้ยงดูลูกๆทุกคน ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบ และต้องทำหน้าที่ ที่มอบหมาย ต้องสำเร็จเสมอ ถ้าไม่สำเร็จ มีการลงโทษ แสดงให้เห็นว่า พ่อมีการติดตามทำให้ลูกๆทุกคน มีความรับผิดชอบ ไม่ว่า จะต่อหน้าหรือลับหลัง ฝึกตั้งแต่ลูกยังเล็ก โดยแบ่งหน้าที่ตามความเหมาะสมของวัย จึงไม่แปลกใจเลย ลูกพ่อทุกคน มาทำงานในกรุงเทพ ได้ดีทุกคน พัฒนาตนเองทำให้เป็น ที่เชิดชมของเพื่อนบ้าน ว่าลูกบ้านนี้ เขาดีจัง นอกจาก